สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแนทเองนะคะ วันนี้ค่ะครูแนทจะมาสอนเด็กๆ ในวิชาบูรณาการค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆจะเรียนรู้ในหน่วยอวัยวะ หน้าตาของฉันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
When I use my eyes, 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 I can see the sunshine. When I use my eyes, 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 I can see the sunshine. When I use my eyes, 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 I can see the blue sky. When I use my eyes, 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 I can see the blue sky.
When I use my ears, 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 I can hear the birdies. When I use my ears, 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 I can hear the birdies. When I use my ears, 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 I can hear the wind chimes. When I use my ears, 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 I can hear the wind chimes. When I use my nose, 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 I can smell the flowers. When I use my nose, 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 I can smell the flowers. When I use my nose, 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 I can smell the muffins. When I use my nose, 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 I can smell the muffins. When I use my mouth, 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 I can taste bananas. When I use my mouth, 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 I can taste bananas. When I use my mouth, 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 I can taste a lemon. When I use my mouth, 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 I can taste a lemon. When I use my hands, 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 I can touch my Teddy. When I use my hands, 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 I can touch my teddy. When I use my hands, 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 I can touch the bubbles. When I use my hands, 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 I can touch the bubbles.
วันนี้นะคะครูแนทก็จะพาเด็กๆมาเรียนหน้าตาของฉันกันค่ะ วันนี้นะคะครูแนทขอยกตัวอย่างเป็นน้องเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายจะมีผมสั้นๆใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูใบหน้าของเด็กผู้ชายกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะคะ ใบหน้าก็จะคล้ายๆกัน นั่นก็คือใบหน้าก็ต้องมีอะไรด้วยนะคะเด็กๆ นี่ใบหน้าก็ต้องมีดวงตาค่ะ เด็กๆคะ ตาของเรานี่นะคะ มีไว้ดูค่ะ ต่อไปมีดวงตาแล้วนะคะ แต่ว่าข้างบนดวงตาเนี่ย มีอะไรด้วยนะคะเด็กๆ มีคิ้วด้วยค่ะ อย่าลืมเติมคิ้วให้เขาด้วย ต้องมีคิ้วด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ นอกจากมีดวงตาบนใบหน้าแล้วมีอะไรบ้างคะเด็กๆ มีอะไรอีกนะคะ มีอะไรนะคะเด็กๆที่คุณครูติ๊กเข้าไปเนี่ย เขาเรียกว่าจมูกค่ะ จมูกใช้ดมกลิ่นค่ะ เด็กๆสามารถบอกได้ว่าสิ่งไหนมีกลิ่นหอม สิ่งไหนมีกลิ่นเหม็นด้วยจมูกของเรานี่นะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากจมูกแล้วใบหน้าของเราก็ยังมี ปากด้วยค่ะ ปากของเราไว้กินอาหารนะคะ แล้วก็พูดคุยได้ด้วยใช่ไหมคะ นอกจากตา จมูก และปากแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องมีหูไว้ฟังนั่นเองค่ะ เด็กๆมีหูด้วยกันสองข้างนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนในหนังสือกันเลยนะคะ ไปนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กเล่มสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดที่หน้า 16 ค่ะ อ้าว เปิดแล้วใช่ไหมคะ ดูนะคะ อวัยวะบนใบหน้า ส่วนประกอบของร่างกาย ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่กลาง เอาไว้สำหรับหายใจ เด็กๆรู้ไหมว่าใบหน้าของเรามีอวัยวะใดอยู่บ้าง เรามาตามหากันเถอะค่ะ อ้าว รูปแรกเราใช้ตาไว้ดู ตา ใช้ดู ต่อไปนะคะ น้องกำลังฟังเสียงอะไรอยู่นะ หู มีไว้ ฟัง ต่อไปค่ะ ปาก ปากนี่นะคะ มีไว้ทำอะไรนะคะเด็กๆ มีไว้ทานอาหารค่ะ ต่อไปนะคะ จมูก มีเอาไว้ ดมกลิ่นค่ะ ต่อไป เดี๋ยวเราเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้านี้เด็กๆต้องเตรียมสีไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกให้เด็กๆระบายสีภาพสัตว์ประเภทเดียวกันด้วยสีเดียวกัน โอ้โอ รูปเยอะมากเลยค่ะเด็กๆ ดวงตาเป็นคู่ แลดูสดใส มองเห็นใกล้ไกล ใช้สังเกตดู เรามาใช้ตาสังเกตกันดูนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูจะหยิบสีเหลืองขึ้นมา เด็กๆพยายามหยิบสีตามคุณครูนะคะ เด็กๆมองเห็นนกไหมคะ นกมีทั้งหมดกี่ตัว นับ 1 2 3 และ 4 ใช้สีเหลืองระบายเลยนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ ไม่ออกนอกเส้น ระบายทั้ง4ตัวเลย ต่อไปค่ะ เอาอะไรดีนะ ว้าว เห็นนกเพนกวินแล้ว เจ้าเพนกวินน้อยมีกี่ตัวนับนะคะ 1 2 และ 3 คุณครูขอใช้สีไม้สีฟ้านะคะ ระบาย 1 ตัว 2 ตัว แล้วก็ 3 ตัว เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปอะไรดีนะ ว้าว คุณครูเห็นเจ้าเป็ดน้อยค่ะ มีกี่ตัวคะเด็กๆ 1 2 เป็ดน้อยมี2ตัว เด็กๆใช้สีส้มระบายเจ้าเป็ดน้อยเลยค่ะ 1 2 2 ตัวนะคะ ต่อไปสุดท้ายเด็กๆเห็นตัวอะไรนะ คุณครูเห็นฮิปโปนอนแช่น้ำสบายมากเลยดูสิคะ มีกี่ตัวคะเด็กๆ 1 2 คุณครูขอใช้สีชมพูนะคะ ระบายสีฮิปโปค่ะ ค่อยๆระบายไม่ออกนอกเส้นนะคะ ระบายให้สวยๆ อีกตัวหนึ่งค่ะ ระบายให้สวยๆไม่ออกนอกเส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หน้า 18 ค่ะ จมูกสูดดมกลิ่น ขีดเช็คถูกทับภาพสิ่งที่มีกลิ่นหอม เด็กๆรู้ไหมจมูกมีความสำคัญอย่างไร เด็กๆรู้ไหมคะจมูกมีความสำคัญยังไงคะ เพราะว่าจมูกเอาไว้ดมกลิ่นนั่นเองค่ะ เราจะแยกแยะได้ว่าอะไรมีกลิ่นหอม อะไรมีกลิ่นเหม็น ตอนนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆทำเครื่องหมายเช็คถูก รูปภาพที่มีกลิ่นหอมค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูดูนะคะ อันไหนมีกลิ่นหอมบ้างเอ่ย ไก่ทอดมีกลิ่นหอมไหมคะ มี เราก็ทำเครื่องหมายเช็คถูก ต่อไปขนมเค้กมีกลิ่นหอมไหมคะ มีค่ะ เก่งมาก เช็คถูกนะคะ ต่อไป ว้าว ถังขยะ มีแมลงวันด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมหรือว่ากลิ่นเหม็นคะ ใช่แล้ว มีกลิ่นเหม็นเช็คถูกไหมคะ ไม่เช็คถูกนะคะ ต่อไป สบู่ค่ะ มีกลิ่นหอมหรือว่ากลิ่นเหม็นคะ มีกลิ่นหอมเช็คถูก ทำเครื่องหมายเช็คถูกไหมคะ ทำนะคะ เช็คถูกค่ะ ต่อไปแก้วน้ำมีกลิ่นหอมไหมคะ แก้วน้ำไม่มีกลิ่นค่ะ ทำเครื่องหมายไหมคะ ไม่ต้องทำนะคะ ต่อไป ดอกไม้มีกลิ่นหอมไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีกลิ่นหอมทำเครื่องหมายเช็คถูกนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าให้เด็กๆลองฝึกหัดเขียนเลข1ค่ะ เด็กๆใช้ดินสอนะคะ เขียนเลข1ตามรอยปะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปหน้า 19 นะคะ หูใช้ฟังเสียง ขีดเครื่องหมายเช็คถูก ทับภาพสิ่งที่ส่งเสียงได้ และหูรับฟังเสียงได้ โอ้โอ มีตัวอะไรแอบอยู่ข้างหลังประตูนะ เจ้าสุนัขนั่นเอง สุนัขมีเสียงไหมคะเด็กๆ มันเห่าใช่ไหมคะ เสียงดังป๊อกป๊อกป๊อก เช็คถูกไหมคะ เช็คถูกค่ะ ทำเครื่องหมายเช็คถูก ต่อไปทีวีกำลังเปิดอยู่ค่ะ มีเสียงฟ้าร้องด้วย ทำเครื่องหมายไหมคะ ทำเครื่องหมายเช็คถูกค่ะ ต่อไปวิทยุกำลังเปิดอยู่เลยค่ะ มีเสียงด้วย ทำเครื่องหมายเช็คถูกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เช็คถูกค่ะ ต่อไป โทรศัพท์กำลังดังเลยค่ะเด็กๆ ทำเครื่องหมายเช็คถูกไหมคะ ทำเครื่องหมายเช็คถูกค่ะ ต่อไปค่ะ โคมไฟให้แสงสว่าง มีเสียงไหมคะเด็กๆ ไม่มีเสียงค่ะ ทำเครื่องหมายเช็คถูกไหมคะ ไม่ต้องทำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 20 ค่ะ จับหูคู่กัน ลากเส้นโยงจับคู่ภาพหูที่เหมือนกัน เด็กๆจะเห็นว่ามีหูทั้งหมดอยู่ 4 รูป และข้างล่างก็มีหูที่คล้ายๆกันเหมือนกันอยู่ 4 รูปนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพ เด็กๆจะสังเกตว่ามีดาวอยู่ตรงนี้ แสดงว่าให้เด็กๆเริ่มต้นจากดาวไปหาดาวนะคะ อันแรกเลยเป็นหูของใครนะ หูเจ้าสุนัขหรือเปล่าหรือว่าเจ้าวัวนะ เด็กๆดูสิคะ มีหูที่คล้ายกันไหมคะ คุณครูเห็นแล้วค่ะ เด็กๆจุดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลากเส้นจับคู่รูปภาพที่เหมือนกันค่ะ ต่อไป เจ้าสุนัขมาแล้วค่ะ มีหูสองข้างค่ะ เห็นรูปภาพที่เหมือนกันหรือยังคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่รูปภาพที่เหมือนกัน ต่อไปสีชมพูหูยาวๆ ตัวอะไรคะเด็กๆ เจ้ากระต่ายน้อยนั่นเอง เด็กๆใช้ดินสอจุดที่ดาวก่อนนะคะ แล้วโยงเส้นมาหาจุดอีกรูปหนึ่งที่เหมือนกัน สุดท้ายแล้ว หูของคนเรานั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะ เหลืออีกหนึ่งรูป ใช่แล้วค่ะ โยงเส้นจับคู่เลย เสร็จแล้วใช้ดินสอนะคะ เขียนตามรอยปะเลข 2 ค่ะ ค่อยๆเขียนทีละตัว ค่อยๆเขียนทีละตัวช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะ งานเรามีหลายหน้าเด็กๆพยายามทยอยทำวันละ1หน้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หน่วยอวัยวะของเราในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ทัน มีอยู่ 5 หน้าใช่ไหมคะ เด็กๆทยอยทำวันละ1หน้า 1 หน้า 1 หน้า แล้วค่อยถ่ายรูป เขียนชื่อให้เรียบร้อย นำมาโชว์เพื่อนๆและคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณได้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ